สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะ คืนนี้มีคนนอนมั่งหรือยังนี่ อาจารย์พยายามค้นหาสูตรเพื่อที่จะเอามา กล่อมนอนนะ ไปทำคอมอีกเครื่องนึงเสียงมันไม่มี ก็เลยเสียเวลาไปร่วมชั่วโมงเลยนะเนี่ย ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าบางคนนอนหลับแล้ว เมาเบียร์ หรือเมาเลขก็ไม่รู้นะ อาจารย์เป็นห่วงเนี่ย เนี่ยมีคนไลน์มาอยู่ดึกๆด้วยนะ อ่า มีคนไลน์มาเดี๋ยวจะสมัครห้อง วี ไอ พี อยู่ครับเดี๋ยวอาจารย์ อัดเสร็จเดี๋ยวก็จัดการครับ เดี๋ยวก็ไปอำนวยความสะดวก ตอนนี้ใครยังไม่นอนครับ ก็เป็นเพื่อนกันนะอาจารย์เป็นห่วงอยู่ อยากให้ทุกคน ร่ำรวยหลุดพ้น นะ เหนื่อยทั้งวันทั้งคืนก็ไม่บ่นนะครับเพราะว่า ภารกิจนี้ยิ่งใหญ่นัก อยากจะช่วยสาวแก่แม่ไม้ คัดเฉพาะคนสวยๆหน่อย หนุ่มๆไม่เอาครับหนุ่มๆก็เอาไว้เป็น เป็นมือปืน <laughs> เดี๋ยวหนุ่มๆคอนควับอาจารย์ลำเอียงอีก นะ เดี๋ยวก็จะเตรียมข้อมูลเสร็จโอ้เจ้าพระคุณเอ้ย นะ ทุกคนคงยังไม่นอนหรอกครับเพราะว่า รออาจารย์อยู่ รอยาว ใหญ่ ถึงใจ ครับข้อมูลของอาจารย์นี่ถ้าดูแล้วมันก็สะใจนะ มีความสุข ละมุนละไมแต่หนักแน่นนะครับ เป็นห่วงกันทุกคนจริงๆเลยนะป่านนี้หลับกันแล้วบางคนนี้ ก็ตื่นเช้ามาเดี๋ยวก็มาฟังอาจารย์นะ มาให้กำลังใจ คืนนี้จะเสนอเด่นบนล่างนะ สองตัวไม่หลุดนะ อุ้ยคันมากๆเลย มดกัด จากที่เท่าแขน กัดบวมใหญ่กว่าแขนอีกแล้วครับ พระเจ้าช่วย มดอะไรไม่รู้มาแอบกัดของอาจารย์ดึกๆมดสาวๆหรือมดแม่ไม้ก็ไม่รู้นะ นี่สิครับดูนี่เห็นเห็นนะ นี่เห็นไหม กัดจริงเลยนี่ ใหญ่เท่าแขนบวมกว่าแขนอีก เฮ้ยอย่าคิดลึกสิ อุ้ย อ๋อคิดว่าเมาส์หลุดอีก เดี๋ยวเรามาดูครับเลขเด่นบนล่างนี่หน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะบางคนคิดนะ เฮ้ยแล้วเอาไว้ไหนแล้วเนี่ยโอ้อาจารย์ก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคิดก่อนไม่อยากโพสต์วิดีโอนะพอโพสต์ปุ๊บเป็นเรื่องอื่นเลยนะ ภาพก็ให้ เออนี่ไงมาละ บางที ไม่ได้ปิดกล้องนะไปเจอ รูปอาจารย์ ส่วนตัวส่วนตัวอยู่ก็อายนะ ก็อาจจะไม่โพสต์ก็ได้ แต่คืนนี้ปลอดภัยครับ เนี่ยมาดูงวดที่หนึ่งนะ โอ้ยบรรยายไม่ไหว เดี๋ยวลดเก้าอี้ลงหน่อยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ลงเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันต่ำสุดละ นี่สองกับห้าครับมาบนสองนะ วันที่สองเจ็ดกับศูนย์นี่ทำไมรักจริงนี่ไม่ทำให้นะดึกดึกแล้วเนี่ย เที่ยงครึ่งกว่าแล้วก็นอนกอด กันกลมดิกแล้วอาจารย์มานั่ง บรรยายฟังอยู่เนี่ย คืนนี้ไม่รู้จะโดนใคร เล่นงานอีกจะสอบสวน เดี๋ยวก็ดูครับอาจารย์จะสอบสวนใครคืนนี้ หมดเปลือกเลยถอดเสื้อผ้าให้หมด ดู เครื่องดักฟังนะ จะดูกล้องแอบถ่ายก็มาแอบถ่ายอาจารย์หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็จะเก็บความลับไปพวกนี้นี่งวดที่สามกับเจ็ดกับศูนย์นี่มาเจ็ดบนนะ งวดที่สี่เจ็ดกับศูนย์โอ้มาเจ็ดบนอีกแล้วโอ้ที่เจ็ดมาบ่อยเนี่ย ตายคืนนี้จะเสร็จที่เจ็ดพอเนี่ย ดูแกยืนแอนทีเนี้ยว้ายเร่ง ตายน่ากลัวจังเลย งวดที่ห้าครับเจ็ดกับศูนย์ออกห้าเจ็ดเก้าอุ้ยงวดที่หกเจ็ดก็เด้งรับอีกแล้ว สี่กับเจ็ดออกเก้าเจ็ดสอง โอ้โหเจเจ็ดรับงานเยอะเลยแอนเนี่ย อืมเนาะ อาจารย์บรรยายนี่ก็เพื่อว่า เราจะได้รู้ลักษณะนิสัยของตัวเลขครับแล้วก็สูตรด้วยนะ อันนี้ ชอบมาบนล่างนะเจเจ็ดเนี่ยบางทีแกอยู่บนนะ บางทีแกอยู่ล่าง อยู่ล่างแกบอกว่ามันไม่มัน นะมันไม่ลึกแกอยู่ข้างบนเนี่ยแกจะทำอะไรก็ได้ครับ อย่าฟังอย่างนั้นนะครับ เพราะอยู่ข้างบนนี่ แกได้สามเด้งไงครับ ไม่เด้งหน้าเด้งหลังเด้งกลางเจเจ็ดบอกมันดี อยู่ข้างล่างได้แค่สอง นั่นแน่ ซี ไอ เอส รู้ดีแล้ว ก็ดูเจเจ็ดที่แกชอบมาบนใช่ไหมครับ บนนี่แกขึ้นกระยมเลย ลึกสุดใจเลยนะครับ วันนี้เจ็ด อ๋อขนาดหัวข้อยังเป็นเจ็ดเลยนะเนี่ย พระเจ้าช่วยกล้วยทอด โอ้นะเจ็ดเจ็ด บารมีแรงครับหกกับเก้ามาบนหก วันที่แปดครับที่เรามาฟังวิเคราะห์เลขครับนักสืบ ซี ไอ เอส นะทุกคนฟังนะครับ ซีชีวิตอย่าซีเรียสนะครับดึกดื่นนี่ก็ ก็ต้องให้มีอารมณ์ขัน มีอารมณ์สุนทรีนะอาจารย์จะอยู่เป็นเพื่อนทุกคนนะคืนนี้ แล้วทุกๆคืนนะครับมาพบกันได้นะ วันที่แปดหกกับเก้ามาล่างนะเก้านี่นะ นี่ครับ วันที่เก้าสี่กับเจ็ดโอ้ยเจเจ็ดมาทั้งล่างทั้งบนเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เจเจ็ดแก โอ้โห ถ้าพูดไอ้ดีนะแก ก็เรียกอะไรนะ แกสู้ไม่ถอยเลย นะ เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมสมัคร วี ไอ พี อาจารย์ถ่ายทอดสดก่อนแล้วก็ไปจัดการ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะพาเข้าห้องก่อนหรือถ้าผู้ชาย ให้นอนตากยุงก่อน <laughs> หัวเราะน่าเกลียดนะเราเนี่ย สิบเอ็ดกับสามกับหกมาสามล่างนะ ไว้ ชีวิตต้องต่อสู้ครับ วันที่สิบสองกับเก้ากับสองมาเก้าล่างนะสิบสามศูนย์กับสาม ศูนย์ล่าง ป้าบโอ้มีสามบนด้วยครับ แค่สามตูด เด้งเลย สิบสี่แปดกับหนึ่งว้าย หนึ่งบนแปดล่าง นั่นไง เห็นไหมครับสูตรของอาจารย์นี่สะใจแล้วใจนะมันมาบนมาล่างเนี่ย นักเสี่ยงโชคต้องดูครับ อาจารย์สัปปดีสัปปดลบ้างแต่ว่า เลขพวกนี้อาจารย์ต้องตามไม่ทันนะ บางคนชอบเบิ้ล นะทีเดียวไม่พอ ต้องเบิ้ล เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลัง สิบห้ากับสองกับห้า มาสองบนนะ ท่านที่เป็นผู้ดีอาจารย์กราบขออภัยด้วยครับอาจารย์ บางทีภาคพิเรนเป็นนิดนึงแต่ว่าความรู้สึกมันเข้าถึงนะสิบหกกับสองกับห้าเออมาห้าล่างเห็นไหม สิบเจ็ดหนึ่งกับสี่มาหนึ่งบนนี่ไง นะ เรามีอารมณ์ร่วมกันครับกอดคอไปด้วยกัน มีความอบอุ่นนะ ต่อสู้อู้นี่อ้าแปดบน มาแปดล่างด้วยเฮียแปดแก ไม่ใช่เล่นนะเนี่ย สิบเก้ากับสามกับหก มาโอ้สามบนสามล่างสองเด้ง ยี่สิบกับหกกับเก้าอุ้ยหกบนหกล่างอีกมันเนี่ย นี่สูตรมหัศจรรย์เนี่ยใครอยากได้สูตรไหมครับ โอ้โหยี่สิบเอ็ดครับ สองกับห้านะเด่นนะ เก้าสองล่างมาสองเลยไหม ห้าบน โอ้โหลึกสุดขั้วเลยนะเนี่ย ยี่สิบสองกับเจ็ดกับศูนย์โอ้โหศูนย์บนศูนย์ล่างอีก หรือจะมีข่าวดีได้สองเด้งนะ ศูนย์บนศูนย์ล่าง นี่ครับ วันที่ยี่สิบสามครับเด่นแปดกับหนึ่งนะเฮียแปดกับเจหนึ่ง เจหนึ่งกับเฮียแปดเดี๋ยวคืนนี้อาจารย์ จะสอบสวนเจหนึ่งเฮียแปดให้สาวๆเขาไป จัดการนะ จะรูดกี่ตลบก็รูด เลยนะ ส่วนอาจารย์จะทำการ สอบเจหนึ่งเป็นการส่วนตัว <laughs> ไม่บอกว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กลัวว่าจะสู้ไม่ได้ซีเนีย ครับ เนี่ยเด่นบนล่างกับงวดวันที่สี่เท่าไหร่เนี่ยอาจารย์หมุนละ สิบเท่าไหร่นะที่ออกสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้านะครับ นะยินดีต้อนรับทุกคน ดูเลขเด่นก็พอนะไม่ต้องดูงวดแล้วเมื่อกี้เราให้ดูแล้วนะครับ คืนนี้คนสาวๆไม่มากก็จัดการเนี่ยแปด ส่วนอาจารย์ก็จัดการเจ๊หนึ่งคืนนี้ วาบหวามหวาดเสียวแค่ไหน นี่แหละ มันจะต้องมีทีเด็ดครับจำให้แม่นๆนะครับ คุณผู้ชมนะ ไม่รักจริงอาจารย์ไม่เค้นมาให้หรอกนะเพราะดูประวัติแล้วนะเห็นไหมนะทำงานดีมากเลย นี่ ซูมเห็นไหมครับซูมซูมซูมโอ้ยังได้อยู่นะ นี่บางคนมองไม่เห็นนะ ยาวใหญ่ ขนเยอะ สโลแกนของที่นี่ครับ เข้าลึกสุดใจ มันครับเพราะว่าได้ทีละสองร้อยสามร้อยงวดเนี่ย มันลุ้นกันหวาดเสียว จริงๆนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยครับมาเยี่ยมช่องนี้ครับ ชีวิตขอให้มีแต่ความสุขความทุกข์ขอให้มลายหายไปครับ สุขทางใจสุขทางกายสุขเรื่องเงินนะ เที่ยงครึ่งนะครับตีหนึ่งเลยเนี่ย อาจารย์ยังว้าเหวอยู่เลย แต่ไม่เป็นไรครับอาจารย์ช่วยตัวเอง สบายอยู่แล้ว นี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะเนี่ย ช่วยตัวเองคือซื้อ สั่งมาเนี่ย เพราะว่าเวลาหิวจัดเนี่ยไม่ไหวต้องรอ อย่าคิดมากครับ ช่วยตัวเองเป็นเรื่องดีที่สุดสำหรับคนที่อยู่คนเดียว ทุกอย่างครับเรื่องอาหารการกิน ทำงานก็ต้องหางานเอง นี่คือการช่วยตัวเองสัจธรรมของชีวิตนะ มีความสุขแล้วก็ให้อาจารย์ช่วยตรงนี้ในเรื่องโชคลาภ นะ ไปกับหนึ่งวันนี้มีลุ้นนะครับ หวังว่าคงเป็น คัมภีร์เทวดาให้กับคนนอนดึกนะครับ คืนนี้ครับ อาจารย์สู้เพื่อทุกคนนะครับ ทุกเพศทุกวัย ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ครับ ขอให้หลับฝันดีทุกคนครับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ คุณผู้ชายไม่ต้องเอียงแก้มมา เฉพาะคุณผู้หญิง รู้หน้าที่นะครับคุณผู้ชายเอาเลขไปนะ คุณผู้หญิงก็เอาแก้มมาเพราะว่า ความ ความไอ ความต้องการที่จะมี กำลังใจนะครับคุณผู้ชายเข้มแข็ง คุณผู้หญิงก็อ่อนโยน เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจครับทุกคนนะครับผู้หญิงผู้ชายอาจารย์พูด บางทีเล่นๆนะแต่ว่าจริงใจครับทุกคนนะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ อาจารย์คั้นมาให้นะ สองชั่วโมงเนี่ยสูตรนี้เนี่ยอัดอีกคอมหนึ่งนู่นนะไม่มีเสียง ทดสอบกันสิบครั้ง เนี่ยถ้าทุกคนมานั่งใกล้อาจารย์นะ จะรู้เลยว่า โอ้โหทำไมทำถึงขนาดนี้ได้นะ คำเดียวคือเป็นห่วงและรักจริงครับหวังแต่งอ่าอ่า สวัสดีครับคืนนี้หลับฝันดีครับ